Welcome to JBook Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะบุ๊กจะพาทุกคนมารับประทานติ่มซำนะคะ ซึ่งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของดิฉันเองค่ะ ก็คือบุรีรัมย์แลนด์ ร้านนี้นะคะมีชื่อร้านว่าเตี่ยนซินติ่มซำคาเฟ่นะคะ เหตุผลที่เลือกร้านนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าทุกคนเนี่ยได้ไปดูในเพจ Facebook ของเขาเนี่ย ทุกคนจะเห็นเลยว่าคนมากินเยอะมาก รีวิวเยอะมาก แล้วก็คือถ่ายรูปสวยมาก และที่สำคัญนะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านติ่มซำเจ้าแรกในบุรีรัมย์เลยนะคะ ที่เป็นแนวคาเฟ่ รวมทั้งเขาเป็นโฮมเมดด้วยค่ะทุกคนค่ะ ติ่มซำทุกก้อนทุกเมนูคือเขาคิดค้นเองเลือกวัตถุดิบเองอะไรเองทั้งหมดเลย ดูจากเพจได้เลยว่าคนเขาไปรีวิวและเช็คอินเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะพลาดได้อย่างไรถูกต้องไหมคะ มาเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ อยู่ที่ซอยจิระสิบนะคะ เข้าซอยจิระสิบมาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ร้านจะอยู่ทางขวามือนะคะ ทุกคนสามารถจอดรถได้ในในซอยเลยค่ะ ในร้านก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ โต๊ะนะคะ แล้วก็จะมี สาม โต๊ะที่สำหรับนั่งได้หลายคน ส่วนอีกหนึ่งโต๊ะก็จะสำหรับนั่งแค่ สอง คนนะคะ นี่เลย บรรยากาศภายในร้านตกแต่งน่ารัก และนี่ก็คือมุมมหาชน ซึ่งวันนี้ดิฉันพลาดมุมมหาชนไป และมาถึงเขาก็จะเสิร์ฟแบบนี้มาให้เลยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มเขาจะมีอยู่ สาม แบบนะคะ สะดวกจิ้มแบบไหนก็ชิมชิมกันไป และนี่ก็คือเมนูของเขานะคะ ก็มีทั้งหมดอยู่ สอง หน้าถ้วน และนั่นก็คือเมนูที่ดิฉันได้สั่งไปนะคะ ทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ เข่งตามประสาคนรับประทานน้อยอย่างดิฉันเอง
เรามาเริ่มที่เมนูแรกของเราเลยนะคะ ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งทอดนะคะ เป็น appetizer ของวันนี้นะคะ ข้างในก็จะแบบหนึบๆเป็นกุ้ง เหมือนกุ้งผสมกับแป้งหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็คือหนึบดีค่ะ อร่อยดี เหมาะกับการเป็น appetizer แล้วนี่ก็คือกองทัพติ่มซำที่ที่ฉันได้สั่งมาค่ะคุณคะ น่ากินมาก อร่อยมาก มาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ขนมจีบหมูผสมกุ้งนะคะ หนึ่งเข่งก็จะเสิร์ฟมาสามลูกนะคะ เดี๋ยวมาผ่าให้ดูเลยค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง นี่ข้างในก็จะเป็นขนมจีบหมูนะคะ แล้วก็จะมีตัวกุ้งอยู่ข้างในด้วย ซึ่งตัวกุ้งข้างในจะเป็นกุ้งสดนะคะ สัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่กุ้งแห้ง เมนูถัดไปนะคะก็คือฮะเก๋ากุ้งนะคะ ก็ตามทั่วไปเลย ตามสไตล์ฮะเก๋าทั่วไปที่ควรจะเป็นนะคะ ก็แป้งบางอร่อยดีค่ะ เมนูนี้ ต่อไปจะเป็นสาหร่ายห่อกุ้ง อันนี้ก็คือดิฉันชอบมาก อะไรมาก ของโปรดเลย สาหร่ายห่อกุ้งค่ะ เข้าไปอย่างอร่อยอร่อย ต่อไปลูกชิ้นปลาไส้ไข่ปลานะคะ ข้างนอกก็จะเป็นแบบลูกชิ้นหนึบๆ เป็นแป้งหนึบๆ ข้างในก็จะเป็นไส้ไข่ปลา ก็ตื่นเต้นดีค่ะ เมนูนี้อร่อยดี และนี่เลยบะหมี่เตี่ยนซิม อร่อยมาก เมนูนี้คือแบบว่าขอแนะนำเลยนะคะ จะมาในรูปแบบของเป็นบะหมี่แห้งนะคะ เป็นบะหมี่สูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ แล้วเขาก็จะมีกงมีเกี๊ยว แล้วก็มีกระดูกน่องไก่มาอยู่หนึ่งน่อง แล้วก็คือเกี๊ยวกรอบมากอะไรมาก ก็คือเกี๊ยวคือมีไส้หมูด้วยนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่แบบแนะนำเลย เพราะบุ๊คคิดว่าเมนูนี้อร่อยมาก แล้วคือตัวเส้นบะหมี่ก็คือแบบลงตัวมันเป็นเส้นแบบเส้นบะหมี่แบบเล็กๆอะค่ะ คือลวกออกมาแล้วผสมกับน้ำ น้ำเอ่อซีอิ๊วดำที่เป็นสูตรของทางร้านก็คือแบบลงตัวมาก อร่อยค่ะเมนูนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปนะคะ ก็เป็นซาลาเปาไส้หมูสับนั่นเอง คือความเนื้อแป้งของซาลาเปาก็จะแบบว่าแน่นๆหน่อยนะคะ ส่วนไส้หมูสับก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็อร่อยเหมือนกัน <laughs> นี่ดูไส้ข้างใน และนี่ก็คือปลานึ่งมะนาวนะคะ ก็คือเป็นรู้สึกจะเป็นปลาดอลลี่นะคะ เป็นปลาดอลลี่นึ่งมะนาวค่ะ ก็ดีค่ะเมนูนี้ ตามด้วยซี่โครงหมูน้ำแดง ซึ่งดิฉันหิวมากตอนนั้น แล้วก็ลืมถ่ายวิดีโอเอาไว้ แต่ก็ได้เก็บภาพเอาไว้ให้ค่ะ ก็คือ นุ่มมากอะไรมาก ก็คือไม่เหนียวเลยนะคะเมนูนี้ และดิฉันก็ไม่อิ่มค่ะคุณขา ดิฉันก็เลยต้องสั่งเพิ่มมาอีก สามสี่ เข่งนะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่สั่งมาเพิ่มนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยขนมจีบหมูผสมเห็ดหอมนะคะ ก็ตามรูปเลยเหมือนขนมจีบหมูผสมกุ้งเลย ตามด้วยติ่มซำหมูหน้าบรอกโคลี ก็มีบรอกโคลีแล้วก็ตัวไส้หมูก็เหมือนไส้ขนมจีบนะคะ และดิฉันเชื่อว่าทุกคนก็ต้องเป็นค่ะเวลาทานติ่มซำนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องรอให้นางเย็นก่อนนะคะ มิฉะนั้นก็จะคือจะร้อนอย่างนี้นะคะ คุณค่ะ นี่ไส้หมูก็อย่างนี้ ร้อนนะคะ เพิ่งมาต้องเป่าค่ะคุณค่ะ อร่อยค่ะเมนูนี้ และเมนูสุดท้ายของดิฉันในวันนี้นะคะ ก็คือลูกชิ้นเต้าหู้ชีสนั่นเอง ข้างนอกก็คือหนึบๆ ข้างในก็คือเป็นชีสนะคะ และประสบการณ์ก็ไม่เคยทำให้ดิฉันจำนะคะ ร้อนค่ะคุณค่ะ ติ่มซำมาใหม่ๆก็คือร้อนต้องเป่านะคะทุกคน ต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าวู่วามอย่างดิฉันนะคะ และนี่ก็คือความเสียหายของดิฉันในวันนี้ค่ะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดก็คือเกือบ ยี่สิบ จานถ้วนนะคะ และนี่มาดูเลยค่ะว่าแต่ละเมนูนะราคายังไง เอาจริงๆป้าคือมันก็สมเหตุสมผลนะ คือถ้าเทียบกับขนมจีบที่เซเว่นนะ แต่ร้านนี้ก็คือมีที่นั่งมีแอร์ มีการบริการนะคะ ซึ่งบุ๊คคิดว่าราคาขนาดนี้ก็คือสมเหตุสมผลไม่ได้แพงมาก และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JBook Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดิฉันในการทำคลิปต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย